สวัสดีค่ะ กุ๊กกิ๊กแซ่บซ่าค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะ กับข้าวของวันที่4ของดิฉันวันนี้ โห แลจะ perfect อลังมากเลยวันนี้แม่เอาอะไรมาให้นะก็ไม่รู้เยอะแยะเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันดับแรกเลยที่เห็นก็คือนี่สบู่สั่งให้แม่เอามาให้ ไม่ล้างนะ <laughs> ล้างน้ำเปล่าไม่ได้ทาครีมเลย เพิ่งจะได้ สบู่มาวันนี้นะคะ โอ้ แม่แกะแม่มัดปลายเลยปะเนี่ย แล้วหนูจะแกะยังไงนี่ โอ๊ยตายแล้ว ใครมาแกะให้ทีได้ไหม <laughs> โอ้ได้แล้ว อันนี้อะไรโอ้นี่ต้มปลา ต้มปลาทูต้มยำปลาทู โอ้ กระเพาะปลา ขนมจีน โอ้ย ดูผักเอาเถอะค่ะ ว้าว ผักมาเต็มเลย วันนี้เราจะกินผักให้มันอร่อยไปเลยค่ะทุกคน เราจะกินอะไรก่อนดีขนมจีนหรือข้าวก่อนดีเนี่ยไปไม่ถูก เอ้า คุณแม่นี่อะไร ไม่ใช่ขนมจีนค่ะทุกคนอันนี้คือน้ำพริก อันนี้เขาเรียกน้ำพริกกะทิแถวบ้านคือน้ำพริกกะทิค่ะไม่ใช่ขนมจีนนะขอแก้ต่างค่ะไว้กินกับผักพวกนี้เข้ากันมากนี่อย่างนี้เลยอุ้ยอย่างนี้เลย สุดค่อยเดี๋ยวจะ กินให้ดูนะว่ามันอร่อยแค่ไหนอ่ะ อันดับแรกเราต้องเทน้ำพริกก่อนนะ น้ำพริกฝีมือแม่สุดยอดแล้วนะ โอ้ยอะกระเพาะปลาก็อยากข้าวกับน้ำพริกนี้ก็อยาก เหมาเลยแล้วกันเนาะ <laughs> น้ำนี่แม่ก็มาเป็นแพ็คเลย เดี๋ยวนะ ไม่มีที่ไว้ โต๊ะนี่ก็ใหญ่มากนะ แต่ว่าข้าวของเราเยอะกว่ากับข้าวที่แม่มา ช้า นี่เลย ดูหน้าตามันค่ะ จะเป็นประมาณนี้ นี่คือหน้าตาของเขา คลุกข้าวกินกับผักสุดยอดเลยนะทุกคนรู้ป่ะ นะคะ มันเจ๋งมากเลยนะน้ำพริกแม่เราเนี่ย นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหันกล้องให้ดู นี่คือหน้าตาของเขา โอ้ย เดี๋ยวจะคลุกข้าวให้ดู เรียวๆไปเลย ดู แกะต้มปลาก่อน เดี๋ยวก่อนนะ ขอกินอีกคำ ผักแว่นค่ะ ช่วงนี้เราต้องกินผักอย่างนี้แหละทุกคน จริงๆถ้าเป็นแถวบ้านเขาก็จะใช้มืออย่างนี้เนาะ หันหาแจงหน่อย ไม่ต้องอะไรมากเลยแค่นี้ก็อยู่ได้แล้วชีวิตเรา อันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเมนูที่แม่ทำขาย เอาแกะต้มปลาก่อนนะ ต้มยำปลาทู ใครบ่นถึงเนี่ย จามพัดเชยฮัดเชย สุดยอดเลย นี่จะทำให้ดูว่ามันคลุกแบบไหนนะ ปกติเราเขากินแบบนี้กันนะ เสียดายผัก อันเก่าเราก็มีอยู่นี่นะผัก ผักริมรั้วบ้านเราเองเลยนะเนี่ย ฝนมันตกผักขึ้นดีค่ะ ผักเรามีแต่สีเขียวทั้งนั้นด้วย หลายอย่างเลยมีแต่ผักสีเขียวด้วย น้ำพริกกะทินะคะทุกคน แถวในเมืองไม่มีนะน้ำพริกกะทิเนี่ย เป็นแต่มีแต่แถวบ้านนอกแบบสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมีกินแบบเนี้ย คลุกแบบนี้เลยอร่อยมาก เช้านี้ไม่มีขนมเลยอะ ต้องรอตอนเที่ยง ถ้างั้นคลิปนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวทุกคนจะเบื่ออาหารแบบบ้านๆ มีแต่ผักอย่างเดียวเลยอะไรแบบนี้ เนาะ จบคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยว คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ